คลิปนี้บอกก่อนเลยครับว่าผมตัดมาจากไลฟ์สดอีกทีนึงนะเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิป real ๆที่เต็มไปด้วยความดิบเถื่อนและคุณภาพคลิปวิดีโอหรือความละเอียดเนี่ยอาจลดลงนิดนึงนะครับ โอเคมาชี้แจงแค่นี้แหละ จบข่าว เฮ้ยอยู่ไหนกัน อยู่ไหนอยู่ไหนวัยรุ่น
Huh?
ไอ้ยังตายห่านหมดเลยเหี้ย
พ่อมึงอะตัวกูกระเด็นไอ้เหี้ยกูโดนตบใครไม่รู้กระเด็นตายเลยไอ้เหี้ย
ว่าว่าไงว่าไงครับสุดหล่อ
ได้ยินได้ยิน
เรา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 ไปแล้วเฮ้ย
ต้องไปไหนอะ
เฮ้ยเราสามารถซูมได้ซูมซูมซูมได้
เฮ้ยนี่ใครอะ
กูกูตุ้ยกูกูกดคลิกซ้ายเดี๋ยวคลิกขวาเดี๋ยวคลิกขวา
มึงให้อะไรกู
คลิกขวา คลิกขวาคลิกคลิกขวา ซูมหน้าซูมหน้าซูมหน้าเฮียซูมหน้า
กดวีพูดครับกดวีพูด
เออเออ กดอีเพื่ออะไรสวัสดีครับคุณต่ำแต้ม
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
ประเด็นคือกูไม่ได้ยินเสียงต่ำเลยไม่ได้ยินเลยอะ ไดีแบบนิดเดียวอะ
ไอ้คุย โอ้ยโอไมโครโฟนแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้ย กูแค่กูแค่ตกใจไอ้ตอมอ่ะกูแค่เป่าไมค์อ่ะหัวกูขาด
เหี้ย
เมื่อถอดเสื้อทำเหี้ยอะไร เมื่อถอดเสื้อ
ลิง ต้องอยู่ในป่า
บราโวหยุดหยุดร้องคำว่าฮูอ้าวคุณเป็นคน
ลูกพี่มันขี่มาลูกพี่
อันนี้คืออะไรมันเป็นเครื่อง
ลูกพี่ลูกพี่ขึ้นหัวขึ้นหัวพี่ปีนขึ้นเลย เอ่อ
นี่คือตัวคุยเลยวะ
ตีมตีม ตรงผมตรงผมมีเสียงไอ้บามวิ่งอยู่บนหัวเลย
ไปเราไปหาของ
ลูกพี่มาเนี่ย
โอเค
อ๋อเดี๋ยวกินหาโม
เออลองลองหามุมปีนหามุมปีนดู
ตัวอะไรนี่ อุ้ย อุ้ยตัวอะไรนี่ โอ้ตัวเหี้ยแหละ ตัวหาย
หัว
กูตายแล้วกูตายแล้ว
พี่โอ้โหเหี้ยนะ
หัวกูขาดได้เลย
ตับตับตับมาดิมาดิ เออหยิบศพไปไอ้เหี้ย จอนี้นะครับเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ทราบว่าเราจะเจอตัวอะไรนะครับ
ยิงยิงขู่มันก่อนเลยยิงขู่มันก่อน
ว่าข้างหน้าเรา จะมีหมาป่าอยู่ด้วยนะครับ ก็ไม่น่ามีตัวเหี้ยอะไรมากนะครับ ใช่ไหมครับคุณต่อมแต้ม
เอ็มพีแตกเลยเหรอ
ใช่ครับนะเสียงเสียงเบาเหี้ยเลย
อ๋อ
เอ้ยข้างหน้าเอ้ยเหมือนมีสิ่งสิ่งก็
นี่เอ่อ
เหมือนเหมือนมีสิ่งปลูกสร้างนะครับ เหมือนข้างหน้ามีสิ่งปลูกสร้างอยู่นะครับ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเราเจอไฟนะครับ เจอไฟ
เอ่อแข็งใจไว้เพื่อนกูจะบอกว่าอีกฝั่งแพ้เอแพ้แล้วนะ
เฮ้ยใช่เลยใช่ใช่อ้าว
ได้
กูไม่ไม่เข้าใจว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคือไอ้เตอร์ตายใช่ป่ะกูแบบกูจู่ๆอ่ะเสียงมันเบาใช่ป่ะจู่ๆเสียงไม่ดังเองเฉยเลยกูตายเลยสัส ไอ้เหี้ยเกมกาก
โอ้โอ้ ตัวนี้ไดยินเสียงกูป่ะ
ไม่มีตะขบนะไอ้เหี้ย
โปรดระวังคอขาด อะไรอ่ะ
ชิมโคตรน่ากลัวเลย ข้างหน้านี้ก็
ไม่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 
Yo what's up
ทำไมเราเจอสคริปต์เลยกู
เปิดไม่ได้
เหี้ยได้เกมเด้งไอ้เหี้ย
ทำไมภาพกูเป็นขี้อ่ะเนี่ย
ก็ว่าเกมเหี้ยนี่มันขี้ไงสัตว์ ไปไปไปเอ๊ะ
มาทำ
เฮ้ยว่าเราควรออกเดินทางตอนนี้เลยเหี้ย
อย่าไป
ที่หาพ่องวะ
ไปอย่างจะแตก
เฮ้ย
ทำไมต้องหันหลัง
เดี๋ยวกูว่าสักพักกูขอพับไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเรามาออกกำลังออกกำลังกายเถอะ
เหี้ยโค้ดอยู่ข้างหน้ากูอะ
อืม อืม อืม
Five minutes later.
ข้างเอ้ยข้างหน้าเป็นตึกว่ะตึกตึกร้าง
ตัวเหี้ย
ละ
ตัวอะไร
ละ
ซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้นะครับ โอเคครับเราควรเราควรแยกออกทางซ้ายดีกว่านะครับนะ
ไอ้เหี้ยเด็กผี มึงเจอกู
อ้าว
เพื่อนยิงร้อยเหรอ
เฮ้ยตุ้ยมึงอะไร
ไอ้สัตว์มันจำสแกน
อ่ะ ใช่แล้วก็
อ๋อเอากูเจ็บกูเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวางกวางอ๋อแล้วไปแล้วไปแค่กวางธรรมดา
เขายิงเขายิงล้ออะไร
มันไม่น่ามันไม่น่ามี
ตอม
ตามนั้น
มึงเจออะไร กวาง
ไปไป เฮ้ยเอ้ยเอ้ยตามตามมาเราเหมือนเราเจออุโมงค์ว่ะ สักที่ไหม
อยากได้ยา
มันแตกว่าแตก ไอ้บอโบล้อมันล้อแตกป่ะไม่เห็นไม่เห็น
เพื่อนจะผม
กูว่านะกูว่าทางซ้ายเราอะน่าเป็นไอ้พวก
สี
skinwalker ไอ้เหี้ยดูทรงละ
อยู่
ตัวตัวอะไรเดิน
มันแค่คนป่าที่ที่จะแบบไงเตรียมโซยเราไอ้เหี้ยกวาง
น่าจะเป็นซากมัน
มันคือกวางเว้ย
ฮัลโหล
Yo what's your name
What What's your name?
Yeah what's your name Yo what's up
รู้สึกว่าเอียงปืนแล้วปืนกระสุนกระสุนกระสุนไม่ตรงนะ
แต่เราหาของหา
ใช่ไหมปะ ดูกันต่อดูที่ว่าดูที่ว่าเราจะใช้เวลาเดินทางไปถึงจุดพักพิงของเรา อีกกี่ชั่วโมงผีเด็กผีเด็กไปเลย
ผีผีผี
ไปเลยเหี้ย ไปเลยเหี้ย
เฮ้ยช่วยด้วยโอ้ ไอ้เหี้ย กูขยับได้กูขยับได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวไอตัวลอจิใช่ไงนิดไง
กูวางไอ้เด้วางแล้ว
กดอี
เช็คแล้วก็ไปพร้อมกับรถเลย
มันต้องมันบอกต้องการอะไร
เอ้ยมิดเมดคิดไว้เหี้ย
เป็นหน้าเป็นหลัง
มึงไปหาไม่คิดมา
มีอยู่ส่วนไหนของโลกนะเหี้ย
รู้
เอ้ยเอาไว้ว่ามึงตามมาเนาะมึงมึงก็ค่อยคานเนาะ
ได้ได้ได้ กระตาม
มันเดียวมันเดียว ไม่
ว่ายา ยาอยู่
เฮ้ยนี่นี่นี่กูเจอแล้วกูเจอแล้ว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 
ตายตาย
มานี่มานี่อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้เด้แน่ตัวสไลด์
อยู่ไหน เจอของแล้ว เฮ้ยตัวอยู่ไหน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนวายยานวายยานระเบิด
เจอไปคิดแล้ว
กูตายเลย
อ้าวเฮีย ไอ้ยี่ตุตายแล้วไอ้ต้อมไอ้ตุตายแล้วเอาไงดี
ใช่
ไอ้เตยกูได้เสียงอะไรวะ
ไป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 
ไอ้เตย
ข้างล่างข้างล่างเสียงปืน
ไอ้เตยไอ้เตยรีบตามกูมาเร็ว กูได้เสียงไอกูได้เสียงไอ ไอ้เตย เหยียดแม่เร็ว เหยียดแม่กูเรียกชื่อกูเรียกชื่อมึงเฮ้ยเฮ้ยผีเด็กผีเด็กไปเลยเหี้ย เออไปไอ้เตยไม่ต้องตามกูมานะ มาเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ตามกู
เอ่อไอ้ระวัง
ไอ้จ้าจ้าไอ้จ้าจ้า
อันนี้แล้วเรายิงใช่ไหม
ไปเลยมูสูเราไปละหมาดเถอะ
ตัวยังไม่แตกนะ
ไม่ได้เลยโต
พี่ชายขอพับ ตื้อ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 กูกูทำการชมเฮียกลนะเตื้อ
ไอ้เหี้ยโอ้
อีวอลูชั่นเนี่ย
ตาย
มึงมึงโคตร
แต่ปะ เสียงเกมมันดังวะขอแป๊บนึง
One eternity later.
เอ เอมิเอมิไปชุบไปชุบวีต้าแล้ววิ่งแล้ววิ่งมา
ไป เหี้ย
เอมิวิ่ง
เฮ้ยพี่พี่พี่เห็นต้นไม้กินคนปะที่มันแดกคนแล้วไปแล้วอ่ะ ไป
ไปต่อเลยไปต่อเลย
โอเคไอ้เหี้ย กูมาอยู่กับคนใหม่แบบ โอ้โหเหี้ย ฮะ
ใจกู
เจอกูใช่ป่ะ
ไว้ใจกู
อ๋อไว้ใจกู
ได้โอเค
เออตามกูจะพยายามฟังเสียงมึงกัน ข้างหน้านี่พอแล้วเจอตัวอะไรบางอย่างนะครับนะข้างหน้าเนี่ย
เหี้ยดิ
เอ้ย
เออ
จะเจอนกนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรดังอืมนะ ไอ้เหี้ยคนเงาไอ้เหี้ยเนี่ยเสียงอืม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  เอ๊ะตามตามตามเจอไฟ ตามเจอไฟนั่นนั่น ว้าวนี่สิครับ นี่มันอะไรอ่ะ
เออว่ะนายเราอยู่ไกลเกินเด้ตอนเนี้ย
ฮะ อืม
เข้าไปเข้าไป
ขี่เข้าไป
เฮ้ยรถเรืองแสงไอ้สัส
ไอ้เหี้ยรถเรืองแสงไอ้เหี้ยสีเอ้ย นี่มันรถ อาร์ จี บี
เอาไงเราเรา
โอ้โหสวยจัด
เราเราขี่เส้นนี้เลยไหม
ไอ้เหี้ยป่ะสวัสดีครับคุณตำแต้มเรามาหาวัสดุอุปกรณ์ดีกว่าครับในการทำอาหาร ทำอาหารที่ เอ้ยเจอเจอมันเด็ดเจอมันเด็ดมันเด็ดมันเด็ดกูเอาเลย
ไม่แน่ใจเพื่อนเราลุมไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงถนนตรงกลางยังอยู่ลูก
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ว่าแต่ฟักถุงตดต้องเหยียบถุงตดเลย
เอาไง
ไอ้เหยียบไม่หยุดเลยอ่ะให้กูขอบ้างเลย
เดี๋ยวไปอยู่หน้าเมนไปอยู่หน้าเมนอีก
ไอ้สัสขี้แตกไอ้สัส
จริงว่าไงครับคันนี้
แต่อุ้ยอะไรน่ะ
คันดีเท่าไหร่
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ยล็อกเกอร์เหมือนจะเปิดได้ ใช่ป่ะ
โอ้เราจะไม่มี
เฮ้ยเหมือนจะเปิดได้หรือเปล่า หรือเปล่าวะ ไม่น่าได้เหรอ ตามหาย
ไอ้นี่กูมึงวางกับดักไม่ใช่กับดัก
ไปว่าเราไปออกข้างนอกเดี๋ยว
ระเบิดไว้ตรงไหนวะเนี่ย
อะ อะไรนะครับ โอเคแล้วไปไอ้เหี้ยกูว่ามึงขอพาไปเลยเหี้ย เอ่อไอ้เสียงโคตรดังเลยเหี้ย
ไม่รู้
รถเสียงเกมนี่เหี้ย
เออกูว่ามีแหละ
เฮ้ยดังหาโคตรพ่องวะ
ตายไม่หยุดเลย
Two hours later.
ยิงยิง แวะแวะแวะยิงแวะยิงโดจิด้านด้านซ้ายไป
มาโดนผีแต่สัส
ตำนานผีแหละ
กูโดนผีคานไอ้เหี้ยแม่งพุ่งชนมาตายเลย
ฮะผีนะ
คานนี้แม่งพุ่งมาชนกูตายไอ้เหี้ย
ฮะ
เออ
ผีคาน
อยู่นะแต่ว่าไปรับก่อน
ชิบหายผีว่ะกูกลัวไง
หอหอคานเลยแบบ
ไอ้เหี้ยแม่งจู่ๆก็คานมาหาพี่กูตายเลย
มิกไม่อย่างเท่เลย
นี่กูกลัวบางผีของขาดได้เยอะ
โจร โจรมุมตึก
อย่างนี้มันก็ไม่น่ามีอะไรมากหรอกนะครับนะแค่ร้านอาหารร้านเดิม
ไม่ได้
เราออกนอกกำแพงหมดเลย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยผีพ่อ
ไปไปทางนั้น
ตกเวฟละ
เออโอเค
อะไรอะ อะไรอะ ไอ้เหี้ยหัวสูงอีกไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> เข้าไม่ได้เหี้ย
เกมค้างอยู่เกมค้าง
เอ้ผีวิ่งติด
ตัวจริง
ฮัลโหล ฮัลโหล
คนไร้บ้านเถอะ
ว้าว เอาหาย
เดี๋ยวละ
เห็นไหม กูยังจะบอกว่าแบบ
มาเดินอ้อมมาเดินอ้อม
ไปรับไปรับ
กูเข้าเลย
ไอ้
หน้ามึงหน้ามึง
ไม่ไม่ ไม่รู้อะ
เตอหลัง
เดี๋ยววะ
ตึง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 เฮ้ยเฮ้ย yo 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 what's up bro you do you do you know ยังกู yo โอ้ อยู่ อยู่คนละพร้อมเลยเหรอเอ้าห้าไปแล้ว อยู่ โอ้ จบแล้ว ฮาจะช่วยยูยูยูคิงเนี่ย เฮีย เฮ้ยเดี๋ยวเสียงในเกมกูดังวะ
เอาชิบหายดังแบบกล้องอ่ะ เดินเดินออกไปที่อื่นอยู่ที่นี่ไม่ได้
ประเด็นคือ ไอ้ปักมุกขี้เอ้ย นี่
บรรยายครับบรรยายสถานที่
ด้านซ้าย
ครับนะสถานที่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราไปสถานที่ข้างหน้านะครับแต่ก็ไม่น่าเจออะไรครับนะข้างหน้า เฮ้ย มีรถนะครับ เราเจอรถอะไรสักอย่างนะครับ ขวาลายซ้ายดีครับแต่กูเวียงไปขวา
ขวามีตัวขวามีตัว
จริงดิ
มันยืนมองมึงอยู่อะขวา
ไหนอะ
ไอ้เตอร์ขวามันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยกูไม่ตาย กูไม่ตาย กู กูไม่นำมาต่อ
กลัวกลัวกลัว
เฮ้ยกดกดหิวกดหิว
มึงนอนแล้ว
ฮะ
มันหิวไม่ได้ต้องให้เพื่อนหิว
ไอ้เหี้ยสรุปคือตัวเดียวกันเหรอวะ
เออ เฮ้ยนี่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 เฮ้ยนี่นี่
ตัวตัวเดียวกัน
ไม่แบบโลน
นี่นี่กูเอ้ยกูสามารถหิวได้
เออเหี้ยแม่งสวย
ใช่ไหมวะ นี่นี่น่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะ
อยากเกิดไปมัน
อ้าวเฮียกูหิวแล้วอ้าวแล้วไงต่อ ตายดิเฮียปะ สัตว์
ทำไงตาย
งั้นดูนี่กว่ากูปรับปรับมาสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะไม่ตายไอ้เหี้ยไม่ตายเลยวะ เอ๊ะ ไม่ตายวะ
มึงมึงนอนอยู่ว่าเอามันก็เลยไม่ตาย
โอ้ยเบียมยิง
รีโหลดเนี่ย
ตายตาย
เอ้ยขอบอัพเลยยัดแม่